คือหลักการออกแบบเนี่ยคือเรา เราพยายามจะเน้นสิ่งที่ว่าอย่างเพราะลูกค้าหลักๆเราคือเป็น ยุโรปหรืออเมริกามัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองคือ สิ่งที่เขาไม่มีก็คือในเรื่องของกลิ่นอายตะวันออก อย่างเช่นดอกบัวอะไรที่เป็นออกเอเชียเอเชียซึ่งเขาไม่มี ซึ่งเราเคยลองโดยการที่ว่าทำทั้งกุหลาบ ทำดอกทิวลิป แต่สิ่งที่ตอบรับมาก็คือไงก็คนอย่างยุโรปหรือคนพูดง่ายคือฝรั่งก็ยังมองอะไรสิ่งที่เป็นเอเชียว่าคือ ไม่ว่าจะเป็นดอกบัว ก้านกล้วยอะไรเงี้ยหรือว่าเป็น Bird of Paradise อะไรที่เป็นออกเอเชียเนี่ยมันก็ยังดีกว่าที่เป็นพวกกุหลาบพวก พวกที่เป็นดอกไม้ยุโรปนะฮะ ก็ส่วนหนึ่งคือเราจะมีการออกแบบเนี่ยจะมาจากสามส่วนหนึ่งจากสิ่งที่ความชำนาญของโรงงานเราเนี่ยสิ่งที่เราก็ทำนี้ปั๊บเนี่ย เด็กในแง่ของ production line เนี่ยจะเริ่มมีการพัฒนาโดยการปรับแบบหรือปรับตรงนี้คือเขาจะมี skill ในการเขารู้แล้วต้องยังไง อีกส่วนนึงคือมาจาก ดีไซเนอร์ซึ่งบางทีเราจ้างฟรีแลนซ์ต่างหากในส่วนหนึ่งนะฮะแล้วส่วนที่สามก็คือลูกค้าเอาแบบให้เราทำตามแบบจะมีลักษณะสามส่วนของการดีไซน์ เพราะบางครั้งกรณีลูกค้าอาจจะมีบอกมีแค่มีแค่พื้นที่ไม่มีแบบไม่มีดีไซน์เพราะเราก็จะทำดีไซน์ matching กับให้กับพื้นที่เขานะ ความยากง่ายการออกแบบไม่ต่างต่างกันที่ว่าเทคนิคการผลิต ถ้าอย่างทองเหลืองหลักๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นแผ่นเนี่ยมันไม่ต่างกันคือการขึ้นรูปเหมือนกับเหล็ก แต่ว่าทองเหลืองวัสดุอ่าก็เรียกมันจะกรอบกว่า แต่ว่ามันแพงกว่า แต่ถ้าเป็นงานหนามันต้องหล่อ การหล่อมันก็ต้องมีโมขึ้นมา แต่ถ้าเป็นเหล็กเนี่ยเราสามารถตีขึ้นเองได้ โดยใช้ forming ใช้บิดใช้อะไรได้ นอกจากลูกค้ากรณีที่ลูกค้าต้องการ วัสดุซึ่งทนทานเช่นเหล็กสเตนเลสหรือว่าทองเหลือง เราก็จะใช้ตัวนั้นให้เขา แต่โดยทั่วไปแล้วเรียกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าส่วนใหญ่เอาเป็นลักษณะเหล็ก เพราะว่าการของตกแต่งพวกนี้ถึงถึงเวลาไม่ว่าจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทเขาจะมีการ renovate เพราะนั้นเขาจะไม่ใช้อะไรที่แพงจนเกินไปนะ บางครั้งเราก็จะมีการผสมผสานโดยการที่เอาอย่างกรณีนี้คือเอา ไม้เรียกมาทำเป็นเฟรมแล้วการใช้ทำ texture ให้มีสีสันขึ้นมาให้มีลักษณะที่ ดูแล้วมันไม่แข็งเพราะว่าเหล็กโดยธรรมชาติมันจะแข็งแล้วทำไงให้ ฟอร์มให้มันดูแล้วมันอ่อนนุ่มมาแล้วมีไม้ประกอบเพื่อให้ดูแล้วมันมัน soft ลงมานะฮะ และอาจจะมีบางครั้งอาจจะมีงานพวกสเตนเลสหรือว่าเป็น ทองเหลืองมาผสมผสานกันแล้วแต่บางทีลูกค้าที่ต้องการนะฮะ ขึ้นอยู่ว่า วัตถุประสงค์ของลูกค้ากรณีบางทีลูกค้าบอกเป็นโรงแรมรีสอร์ทซึ่งอยู่ติดทะเล เขาไม่อยากให้เป็นสนิมคือก็อยู่โอกาสนี้เพราะนั้นบางทีเอาทำชุดน้ำล้นหรือชุดน้ำตกมันอยู่ในสระน้ำหรือในในบ่อน้ำมันก็ต้องเป็นลักษณะเป็นสแตนเลสหรือไม่ก็ต้องเป็นทองเหลือง ซึ่งถ้าถ้าโดยในแง่ของ คุณสมบัติของเหล็กทำไมถึงใช้เหล็กมาเป็นองค์ประกอบหลักเนี่ยเพราะว่าเหล็กเนี่ยคือคุณสมบัติคือพื้นผิวเขาจะไม่เรียบเหมือนสแตนเลสมากเพราะการทำสีการทำอะไรเนี่ยโอกาสสีจะติดได้ดีกว่าพวกสแตนเลสนะฮะแล้วราคามันก็ถูกกว่าแล้วการยืดหยุ่นอะไรพวกนี้จะดีกว่า น้ำหนักถ้าเทียบกับอย่างกรณีอย่างถ้าเหล็กสแตนเลสแล้วก็ทองเหลืองเนี่ยแน่นอนคือสแตนเลสจะเบาน้ำหนักจะเบากว่าแต่จริงๆเขาจะ ข้อดีของสแตนเลสคือไม่เป็นสนิมนะฮะแต่มันก็มีหลายเบอร์ซึ่งบางเบอร์อาจจะมีเหล็กผสมก็อาจจะเป็นสนิมได้แต่ว่าโดยทั่วไปสแตนเลสที่เข้าใจว่าคือไม่เป็นสนิมเพราะว่า คุณสมบัติมันจะค่อนข้างจะเงาแล้วเบากว่าแต่ว่าเหล็กเนี่ยมันจะเหนียวกว่า เทคนิคของการทำให้เหล็กนะมันไม่แข็งกระด้างหรือทำให้มันอ่อนนุ่มมาเนี่ยคือเทคนิคหลักๆเนี่ยเราใช้หลายส่วนประกอบกันทั้งตีทั้งทุบนะฮะ การใช้เทคนิคการเชื่อมช่วยนะฮะ การใช้บิดพวกนี้แล้วหรือแม้กระทั่งการทำสี ซึ่งซึ่งจะช่วยให้มันลักษณะการ ความความเป็นธรรมความเป็น mass production ของเหล็กเนี่ยให้มันดูแล้วมัน soft ลงมา การทำ texture ก็จะมีผลพวกนี้ซึ่งมีผลหมด คือช่างเนี่ยมันก็มีหลายรุ่นนะฮะแต่ทุกวันนี้คือช่างที่เก่งๆที่ฝึกเรามานานเนี่ยเราฝึกเขาจนกระทั่งเขาสามารถที่พัฒนารูปแบบดีไซน์ของเองได้เนี่ยก็อยู่มาตั้งแต่เปิดนะฮะ การขึ้นรูปก็จริงๆเราก็ใช้มือฮะแล้วก็บางตัวเราใช้พลาสมาช่วยในการตัด เพื่อให้มันเร็วขึ้นหรือว่าบางอย่างที่เหล็กมันหนาถ้าเราใช้กรรไกรตัดเนี่ยมันตัดยากเราก็ต้องใช้พลาสมาช่วยในการตัดมันเป็นคล้ายๆตัวเครื่องตัดนะฮะ ถ้าถามถ้าเรามีเศษเหล็กเยอะขนาดนั้นขนาดนั้นเนี่ยเราก็สามารถทำได้แต่จริงๆแล้วความเป็นจริงเวลาในแง่การมีออเดอร์หรือการผลิตเนี่ยมันทำไม่ได้ ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เหล็กเหล็กใหม่เนี่ยนะฮะ เหล็กไซส์ปกติหน้าเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบเนี่ยฮะในเหล็กแผ่นนะฮะ เพราะถ้าเศษเหล็กเนี่ยเราจะเวลาออเดอร์จริงถึงทุนเรารู้ว่าเศษเหล็กมันถูกเวลาทำตัวอย่างได้แต่เวลาออเดอร์ออเดอร์จริงเราไม่หาเราไม่สามารถหาเศษเหล็กที่ที่มาป้อนการผลิตเราได้ขนาดนั้น เพราะนั่นคือ เรื่องเศษเหล็กเราจะไม่มาใช้ใช้น้อยมาก นอกจากเป็นเศษของแผ่นใหญ่เราตัดแล้วมีเศษเราอาจจะมาทำตัวอื่นเนี่ยได้แต่ว่าเพื่อเอาเศษเหล็กทั่วไปที่เขาขายเป็นเศษเหล็กแล้วมาทำ ไม่ได้ฮะ ในแง่ commercial มันมันไม่มันไม่คุ้มกันนะฮะ มุมมองของวัสดุที่ที่ใช้อยู่ทุกวันใช่ไหม จริงๆถ้าถามมุมมองเนี่ยคือเรามองว่าทำไงให้ จากแผ่นเหล็กเรียบๆหรือว่าเหล็กเส้นเรียบๆเนี่ยทำไงให้มันมีมูลค่าขึ้นมาเพิ่มมูลค่าขึ้นมาหรือ และคนอื่นสามารถทำได้ยากก๊อปปี้ได้ยาก เพราะมันมีทั้ง texture มีการทั้งทำ หลายเทคนิคในการทำให้มันเกิดขึ้นมาอย่างนี้จะอาจจะเคยเห็นในท้องตลาดบางคนมีทำขึ้นมาแต่ว่า texture ไม่ได้ คือ feeling ไม่ได้มันก็คือเหล็กแข็งๆแต่ของเราเนี่ยลักษณะคือเราจะเน้นให้มันดูแล้วมันคืออ่อนช้อยจะไม่เน้นอะไรที่ว่าเพราะเหล็กโดยธรรมชาติมันแข็งอยู่แล้วทำไงให้มันดูแล้วอ่อนช้อยนั่นคือจุดจุดขายที่เราจะต้องทำให้มันดูแล้วคือมันเหมือนจริงมากขึ้นนะ ถึงแม้จะการทำเราทำลายฟอร์มให้มันดูแล้วเป็นธรรมชาติมากขึ้นเนี่ยแต่บางครั้งเหล็กล้วนๆมันก็จะดูแข็งเหมือนกันเพราะเลยต้องมีการเอา texture อย่างเช่นไม้หรือการทำเทคนิคโป๊เรื่อยให้มีเทคนิคขึ้นมามากขึ้นเพื่อช่วยให้มันดูแล้วมัน soft ลงมา สีจริงๆสีที่ลูกค้าชอบและยอดนิยมมากที่สุดคือสีลักษณะเนี้ยเช่นทองแดงซึ่งไปออกทาง earth tone ยุโรปหรืออเมริกาก็จะชอบแนวสีออกเนี้ยทองแดงถ้าเป็นถ้าเป็นเอเชียก็จะเป็นเจ้าออกสีจะออกทองมากขึ้นเช่นการปัดเหล็กก็จะต้องสว่างมากขึ้นแต่ถ้าเป็นยุโรปก็จะไม่ต้องการทองอะไรมากขึ้นแค่มี มีกิ๊กขึ้นมาแค่นั้นเองหรือออกจะเป็นสีอย่างเงี้ยออกดำๆทองอย่างเงี้ยจะเป็นลักษณะยุโรปมากขึ้น ตอนนี้สินค้าของ Zen Forum เนี่ยณปัจจุบันนี้เราจะมีอยู่หลักๆคือเป็นลักษณะเชิงเทียน เป็นลักษณะติดผนังเฟรม chandelier โคมไฟพวกนี้หรือว่าเป็นโคมไฟตั้งโต๊ะแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นหลากหลายลักษณะเจาะเป็นละจะไม่เชิงเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่จะเน้นลักษณะเหมือนสปาหรือว่าพวกอย่างเงี้ยกระดีสตูหรือว่าเป็นชิ้นเล็กๆที่ไม่ใหญ่มากกระจกอะไรเงี้ยที่เป็นลักษณะใช้ตามรีสอร์ทตามสปาพวกนี้ จริงๆคือหลักๆก็คือเชิงเทียนกับเฟรมลักษณะพวกนี้อ่าซึ่งจะใช้เยอะทั้งยุโรปทั้งโรงแรมรีสอร์ทนะพวกสปาก็จะใช้ ใช่คือตัวเน้นฟังก์ชันเช่นกรณีเป็นเชิงเทียนเป็น chandelier นะหรืออาจจะเป็นลักษณะโคมไฟอ่าคือเราเน้นฟังก์ชันมาซึ่งมีบ้างที่เราทำเป็นลักษณะเหมือน sculpture หรือ wall art ติดผนังแต่บางครั้งเราก็จะติดฟังก์ชันไปคือให้มีใส่เทียนหรือใส่ไฟเป็น backlight มันนิดหนึ่งก็ยัง พยายามเพิ่มฟังก์ชันให้เขา จุดเด่นของ Zen Forum เนี่ยก็คือการทำเน้นเหล็กเป็นหลักแล้วก็ทำไงให้มันออกมามีฟังก์ชันและดีไซน์ที่เป็นกลิ่นอายของเอเชียเพื่อจับกลุ่มจริงๆคือกลุ่มของ สปาโรงแรมรีสอร์ทแล้วก็กลุ่มยุโรปที่เขาไม่มีสิ่งพวกนี้ในในพวกนี้นะฮะ